เออไปนอนดึกแล้วเนี่ยฮะ เป็นไรกันจะตัวดี ถามว่าเป็นอะไรไปไม่พูดเหรอ
กี่โมงกี่ยามอะ สุขภาพไม่ดีจะกลับดึกทุกคืนอีกอยากตายเหรอฮะ
เอ้ย การมีอาชีพสายสืบไม่ออกไปมันจะได้ข่าวได้ไงแต่ก็รู้พวกเจ้าพ่อนอนตอนกลางวันกลางคืนถึงออกอาละวาดอะพวกมาเฟีย
นี่นี่พ่อยังทำอีกเหรอ
ฮะเอาพ่อไปทำแล้วจะเอาอะไรมากินแล้วแกเลี้ยงพ่องั้นเหรอเออ หากแกสามารถเลี้ยงตัวเองได้พ่อก็สาธุละ
ใช่สิฉันไม่เอาไหนอ่ะทำต่อไปสิทำให้ตายเลย
อ๋อเจ้าตัวดีก็มาสอนพ่องั้นเหรอวะ ฉันถามแกนะกลางคืนแกก็ไม่นอนฮะตะวันตรงหัวถึงจะตื่นตกบ่ายก็ไม่รู้ไปไหน ไม่มีเงินก็แบมือขอฉันถามแกตอนนี้ก็ยังเห็นพ่อเป็นพ่ออยู่เปล่าแกถึงได้ทำอย่างนี้ฮะ
ฉันต้องหวังดีนะพ่อทำต่อไปพ่อต้องตายแน่
แกไม่ต้องมายุ่งหรอกหากโทรไม่ได้ก็ไปซะ
ไล่ฮะ
เฮ้ยแกจะไปไหน
ไปปล้น
แกเฮ้ย มันบอกจะปล้น ว่ายว่ายเฮ้ยหรือมันปล้นจริงๆเฮ้ยไม่ได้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 